ติด ไปไหนไม่ได้อะคือ มีแต่คนไปเคาะประตูอยู่ที่นั่นนอนแล้วคือแบบ ไม่แบบพอเวลากระโดดใช่ไหมมันแบบเหมือนมีอะไรเข้าสิงอ่ะมันมี หายตัวได้
That's the way I like it, dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah.
ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนวันนี้ เรามาอยู่กับBack in Story นะ ซึ่งตอนนี้ มีแต่คน มีแต่เด็กเข้า โอ้โห มีแต่ คนเข้ามากันเพียบเลยเหรอไม่คนมากันโอ้โหหัวเราลอยหัวเราลอยมากหัวเราลอยอ่ะหัวเราโคตรลอยเลย โอเคเดี๋ยวเรารอก่อนโอ้โหมีคนออกไปแล้วหนึ่ง So good มี player ดาวน์โหลด player 5 6 7 8 9 10โอเค มาแล้วเรามาแล้วนะโอ้โหติดมีที่ให้หลบด้วยอ่ะ ขอหาก่อนว่ามีของอะไรบ้างเฮ้ยเราเจอแอปเปิ้ลขอกินแอปเปิ้ล โอเค ปึ๊บ ตึ๊บ กินแอปเปิ้ล อันนี้บอกว่าต้องหากุญแจ เราหาของกินเลยแล้วกันถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันก็จะติดใช่ไหมมันก็จะติดไปไหนไม่ได้อะคือดูมันไปไหนไม่ได้เลยโอเค จากนั้นเราก็จะออกไปด้านนอกกัน ว้าวด้านนอกคือดีมาก ด้านนอกคือดีอยู่ อุ้ยมีคนผ่านหน้าบ้านเราด้วย And so close เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราไปทำอะไร คือตัวเราสามารถหายได้ เฮ้ยตัวเราหายได้อ่ะ คุณลุงนี้ช่วยเราไว้ได้ โดยการหายตัว Uncle Pen โอเค อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนหมดแล้วล่ะ เพื่อนไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ ดูเพื่อนหายไปไหนหมดแล้วนี่ อ๋ออยู่นี่ ดูสิอ่ะ ทำไม อันนี้เราก็ อันนี้เปิดได้ไหมเปิดได้อุ้ยเจ๋งโคตรเจ๋งเลย แล้วก็มีไฟเปิดปิดได้ นอนกันเถอะเรา โอเคไม่ต้อง เขาบอกว่าให้ไปที่โต๊ะเสร็จแล้วก็รอให้มาส่ง มีแต่คนไปเคาะประตูอยู่ที่นั่นบ้านนะ ดู ดูมันทำ ดูมันทำนี้สิอะโอ้โห อุ้ยหายตัวได้ เดี๋ยวนะทำไมเราหายตัวได้วะทำไมเราหายตัวได้ทำไมเพื่อนหายตัวไม่ได้อะมาแล้ว ไปกินกันเขาบอกว่าเป็นคนเปิดประตูเอ๊ะไปกินกันไปกินอยู่บนโต๊ะกันหยิบคนละชิ้นมาหยิบคนละชิ้น ได้แล้ว เราเก็บไว้ไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ตรงนี้ ดูทีวี โอเค ทีวีจะเริ่มในสี่สี่สี่สามสี่สามสี่หนึ่งแต่ตอนนี้เพื่อนลงหมดแล้วเนี่ยโหรอมันก่อน ก็ตอนนี้เรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองสองหนึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงกันด้วยนะทุกคน
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
มันไม่มีอะไรเลยเราก็ไปนอนเนาะเออ ดูเพื่อนดูเพื่อนมานอน เพื่อนมันจะมานอนอยู่ตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยอุ้ยขอเข้าด้วยขอเข้าด้วยฉันขอเข้าด้วยอีฉันขอเข้าด้วย โอ้โห นอนเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนนอนเลย นอนเลยแหม <laughs> นอนแล้วคือแบบนี่แบบพอเวลากระโดดใช่ไหมมันแบบมันมีอะไรเข้าสิงอ่ะมันมีมันมีโอเค แล้วก็ค้นหาดูตามอารยธรรมใสอุ้ยถ้าเราเอาไกลๆมันก็ได้นะนี่อุ้ยอุ้ยโอ้ยเราต้องหนีแล้วเว้ยเราต้องหนีแล้วเราต้องหนีแล้วหูหูหูอุ้ยมันดีจังดีแล้วโอเคขอเราอยู่ตรงนี้ก่อนหายตัวหายตัว
หายตัว
ได้เฮ้ยหายตัวได้ว่ะทุกคน โอเค โอเคเข้าคอมสิโอ้โหตัวคอมดีมาก อันนี้เป็นหมดแล้วใช่ไหม แป๊บนึงนะ ไม่รู้แหละ เพื่อนน่าจะเอาไปด้านล่างอยู่แหละ นี่ขอกินพิซซ่าพลังเติมพลังก่อน ตอนนี้เลือดเราเต็มเสมอ เสมอได้ทุกที่ทุกทาง อ๋อ ตอนนี้เพื่อนก็ทำเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ In the bed ฉันมีไม้อยู่ 10 อื่น ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรหมดแล้ว เราจะไม่รู้ว่าเราไปทำอะไร บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน